สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนฝรั่ง ชาว Facebook แล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ เย็นนี้ พามาชมฝรั่งใส้แดงอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ ชื่อ พันธุ์ว่าเฟิ่นหงมี่ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่จัดว่าดก รสชาติเข้มข้นนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาห่อนะ จริงๆแล้วก็ห่อไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ประมาณ น่าจะ50หรือว่า40ผลนี่แหละนะครับ แล้วก็ มาห่ออีกตามอีกนะครับ ช่วงนี้ก็มาไล่ห่อตามอีก ตอนนี้ก็ไล่คัดเลือกผล เพื่อที่จะห่อต่อนะครับ ลูกขนาดนี้นะครับเนี่ย ผิวมันๆนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะมีตำหนินิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราห่อ ครับเห็นไหมฮะ ถ้าเราเอาไว้สำหรับกินเองลูกนี้ก็ห่อได้นะครับ แต่ถ้าจะจำหน่ายก็ผมก็แนะนำว่า มันจะมีตำหนินะฮะก็เอาออกไปก็ได้นะครับ ออกไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งความดกของเขานะฮะที่อยู่ข้างบนก็ไม่หวาดไม่ไหวนะครับ คือต้องตัดออกนะครับ ลูกมันเยอะเกินไป ลูกเยอะเกินไป ครับ เยอะมากแล้วก็ดกนะฮะ ดกจริงๆนะครับ สายพันธุ์เฟิ่นหงมี่เนี่ยดกฮะ รสชาติเขาจะ หวาน อมเปรี้ยวนะฮะ กรอบ อร่อย เป็นสายพันธุ์ดก ดกจนต้องตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูข้างล่างนะครับ ผมตัดทิ้งขนาดไหน ครับ เห็นไหมฮะ คือคัดออกนะครับ คัดออกเนาะรอบต้นก็จะประมาณสัก100-200ผลนี่แหละ ครับ อันนี้คือคัดผลออกนะครับ ตัดออกจาก ที่อยู่ในต้นนี้นะฮะ แล้วก็ ทีนี้ก็มาถึงวิธีการห่อด้วยถุงพลาสติกก่อนนะ มัดดีๆนะครับ มัดอย่าให้มัน เห็นช่องรูนะฮะ ไม่ให้เห็นรูอยู่บนปากถุงนะฮะ ก็ในช่อง YouTube ก็ จะมี วิธีการผูก การห่อฝรั่งให้ดูนะครับ แล้วก็ห่อทับด้วยกระดาษนะครับ กระดาษรูป โดนน้ำไม่เปื่อยนะฮะ ครับต้นนี้ก็ ตอนนี้เข้าหน้าฝน ก็คิดว่า รอบนี้นะฮะทั้งที่ผ่านมาอีก แล้วก็ห่อรอบนี้ก็จะเอาไว้สัก100 ผลนะฮะ100 ผลสำหรับต้นขนาดนี้ผมเคยไว้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะลูกต้นก็ไม่โทรมลูกก็มีขนาด ประมาณ 3-4 ผลนะฮะต่อ1 กิโลนะครับ ครับอายุของต้นนี้ยังไม่เยอะนะครับต้นนี้ก็ประมาณ1 ปีกว่า ถ้าตอนนี้1 ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย ผมปลูกไว้ประมาณเดือนตุลานะ ถ้าครบเดือนตุลาก็จะ2 ปี นะครับนี่ขนาดปลูกห่างกันประมาณ3 เมตรกว่านะจริงๆฝรั่งเนี่ย เอาแบบ ที่แบบว่ามันไม่เกะกะกันนะ6 คูณ 6นะครับ6 คูณ 6 เมตรพอดีเลยครับสวยเลยพอต้นมันโตแล้วเนี่ยมันไว้ผลได้เยอะนะ แต่ก็ที่สวนก็ไม่ทำให้มันสูง โดยที่สวนจะทำให้มัน อยู่บน ร้านไม้ไผ่นะครับเพื่อที่จะโยงกิ่งนะฮะโยงกิ่งเห็นไหมเชือกขาวๆยังกับทุเรียนเลยนะฮะโยงกิ่งเพื่อให้เขารับน้ำหนักช่วยฮะลดความเสียหายได้เยอะนะครับ ถ้าไม่โยงลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็ กิ่งก็จะหักง่ายนะฮะเสียหายเยอะอยู่นะประมาณเกือบ 20% น่ะเสียหายจากการกิ่งหัก นะครับ แล้วก็มันทำให้เราทำงานข้างล่างนี่สะดวกด้วยนะครับไม่ต้องค้ำนะฮะ จะใช้เชือกโยงกับไม้ไผ่ฮะ โครงไม้ไผ่ที่เราทำนะฮะ วางไว้บนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ชาวสวนนะครับที่ปลูกฝรั่ง ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ